เริ่มด้วยนะครับก็กลับมากับเอเก็อีกแล้ววันนี้อบอุ่นเหลือเกินนะมีอ่าเขาเรียกว่าไงนะแอดมินเต่าที่คุณอยากดูนะครับกับอ่าคุณต้นนะครับ ได้กลับมา return กันอีกแล้วในชุดโอราเคิลมาทาโอราเคิล VBT 0 1ดูกันสิว่าจะเป็นยังไง โอเค ลุยไปเลยปึ๊บ
อะ
จริง
เออคนเราต้องพยายามขนาดไหนกันนะ
ใช่ครับ
ไลท์จั่ว
เด
ผ่าน
คุณนี่มันมือกลางจริงๆ เอาเด็กผมมาแปดเปื้อนอีกแล้ว
ใช่ ใช่
นั่นคือสิ่งที่ผมอยาก
ผมขอ ride เป็น
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ
ปาราเฟเมกัส
เยเก
แล้วก็จั่วหนึ่ง
skill ไม่ได้ skill
skill ของ skill ของตัวเริ่มนะครับ
อ่ะ
อะไรนะ
อ่า เขาจะได้จั่วหนึ่ง
เยเกนี่แหละคือ
ตามธรรมชาติ
คือส่วนใหญ่ใช่ไหมเกือบทั้งหมดแล้วไหมภาคนี้
อ่าใช่
อ่าใช่
ทีนี้ผม
ไม่ไม่
ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ทั้งทั้งทั้งหมดแค่ว่า
ทั้งหมดทั้งหมด
ใช่
แค่ว่าแล้วแต่ว่าจะต่อยอดยังไง
ใช่ไหมไป
อ่ะ
เพราะ
แปดพันตีครับ
เข้าเพราะมันจะมี clan บาง clan ที่ว่าต่อยอด ได้
ride check critical trigger ครับ
นี่ไง เรียบร้อยครับ ชัดเจนนะครับ เฮ้ยกวางเหลียวหลังไปแล้วหนึ่งตัว
กวาง
<laughs> ฟิง
คริ
ดีใจไหม
จะหยอดตังค์ไอ้นี้อ่ะ
ได้แล้ว critical เหมือนกัน
ผ่าน turn ครับ
อ๋อของทำนาคุณซื้อโชว์คอเพิ่มใช่ไหม
หมดคำจะหมดคำจะพูดแล้ว
ไม่เป็นไรคือพี่คือพี่ไม่เล่นเองไง ถ้าแพ้แล้วมันจะมันจะมันจะเป็นมลทิน
<laughs> มนทิน
เราให้เราให้คนที่มั่นใจว่าจะแพ้แน่นอนอะมาเล่น
เพื่อให้มันเป็นมนทินเนี่ยนะ
ใช่ มันทินกับตัวคุณไง เอาล่ะ คุณไล่เป็นไรอะครับ
โทมิดอเทอร์
อ่าฮะดีมากเกิดอ่า ลงมาเช็คครับ เช็ค top บอก skill ด้วยครับ
อ่าลงมาเช็ค top แล้วเลย
อ่า เฮ้ยน้องเขาเล่นว่าวเว้ย
เลือกว่า
เฮ้ย นู่น
โอ้ เด็กชักว่าว
เฮ้ย เล่นว่าวเลย คุณคุณใจเย็น เดี๋ยวคุณต้องไปเซ็นเซอร์อีก เฮ้ย
เด็กชักว่าว
เฮ้ยเดี๋ยวช็อกว่ะ
เล่นด้วยครับ
เอ้ยเอาไว้ล่างสุด
มา
ผมเล่นด้วย
อย่าอย่า
อย่าใจเย็น
เด็กไปฟ้องแม่เลย
เอ้ยผมอยากผมอยากเล่นว่าวนะ ผมไม่เล่นนานแล้วโคตรอยากเล่นเลย
ไอ้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยววันหน้าบ้านมึงอ่ะ
เก้าพันแวน
ต่อเดี๋ยวแม่เขาพามึงไปเล่น
กูหายแม่
ไม่
ด้วยนะ
งเดี๋ยว
ป้องกัน
ฮะ
เช็ค
ขอยืมไปนะ พี่
heal trigger
เอาเลย
ไปเล่นในห้องแม่
ครับ
ถ้ากูบอกไม่อนุญาตมึงก็ใช้อยู่ดี
บวกหนึ่งหมื่น
นั่นไง
รู้รู้ดีดิ
อ่ะ
คุณสัตว์ทุ่นจริง
หมื่นห้าแวนวัดใจ
รู้ดีดิ
อ่ะ ไม่ป้องกันครับ
ๆนะป้องกันครับ อ่าได้เช็ค นี่ไง
ฮิว อาแวน
เอาคืนไป
เช็คครับ ไม่มี trigger
แหม่สนามอเนกประสงค์จริงๆสนามสวยมากของสนับสนุน
ผ่านเถอะ
เช็ค
เขาเรียกว่าไงนะ อ่า สนามของคุณต้นนะครับ ที่
ต้องเปิดหน้าไหม
ไม่ต้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นนะ เดี๋ยวเวลามีแบบวิเคราะห์อะไรอย่างนี้นะเราจะเปิดกล้อง
ride เป็น Promise Daughter เหมือนกัน
เอ้ย เปิดเปิด
แล้วก็
เปิดหน้า
เปิดโชว์ของหน่อย
call Yellow Witch
ตอนนี้คุณดิว เขาไร้อย่างอายแล้วตอนนี้เขาไม่ค่อย
เหมือนกัน เหมือนกันแหละ
ตัว top
น่าสนใจ
ก็อยากอ่ะ
ไว้บนสุด
อ่าคลิก
มึงฟังผู้เยาว์
ไม่คลิกก็พีจีพี่เต้
ไม่เขาไม่เอาหรอกเขาเอา trigger ไง
ไม่เขาเรียกอย่างนี้พีจีแน่นอน
อ่ะ
เข้า
หมื่นห้าครับ skill ครับก็คือถ้ามีมือสี่ใบจะบวกหกพันนะครับ
รู้ดี
นี่
draw trigger ครับ
นี่
อ่าเห็นไหม
เฮ้ย บ้านะผู้ชายคนที่มี
บอกแล้วพีจี
มีไซเลียคอ
ทั้งไซส์ทั้งเรียนั่นแหละเออ
อ่ะทีนี้
พอใจยัง
เกรดสามสองใบแล้ว
หนึ่งหมื่นเก้าสองหมื่นเจ็ดครับตี van
หนักตั้งแต่เกรดสองเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ทำไมมันเหมือนกันจังวะ
สองหมื่นเก้า
ผ่าน turn
นี่ไง อ่ะ
เข้าเถอะ
ไม่เลยตรงนี้ดิ
ไปเลยพอแล้วกู
เนี่ยผมชอบบอกแล้วถ้าคุณเต๋าเล่นอะมันจะระยำแบบนี้แหละ
เกี่ยว มันจะด่างพร้อย
อ๋อเลย
ไรเลยผมโปรเทค
ทิ้ง protect ขึ้นมือ
แล้วก็ skill
โปรเทคกับโปรเทคลบกันมันเลยนะ
อืม
อ่า ชาติหน้า
ใช่นี่แหละคือต้องเตรียมเมมไว้เพราะอย่างนี้
อ่า
ถูกไม่ดี
skill ครับเช็คบนเอาใบหนึ่งขึ้นมือใช่ไหม
อีกใบหนึ่งเข้า soul
ไว้เข้า soul
โอ้
หรือ top deck
หรือ
ไลทีเหรอ
อืม
เฮ้ย ใจเย็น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 
เอาขึ้นมือ
โปรโมบัดดี้ก็มี
เอาเข้า soul
ฮะบัดดี้มีอะไรบ้าง
โปรบัดดี้ก็มี อยู่ใต้นู้นพอดีรู้สึกเอาไม่อยู่ข้างนอก
ดีไม่ใช่
อืมมีเลย
อะไรวะขอย่อมตีอ่ะ
ลง
เออสลิปมันโดนทับเสียดาย
อืม
เดี๋ยว
skill
คือเงื่อนไขการเบิก promo นะถ้าพี่ถ้าแจกไม่
ลิปโอยด้วยไม่ได้ไหม
ถึงไหนแล้ว
หมดมันเบิกใหม่ไม่ได้ประเด็นนั้น ก็ต้องรีบช่วยกันมาหน่อย
ว้าวดราก้อน
และอยากจะแจก
เนียนไหม
มา
อ่ะ
แต่ไม่ค่อยจะมา
เนียนไหม
เนี่ยพี่เนี่ย
ถ้ามองใกล้ๆก็ไม่เห็น
อืมมาใกล้
อ่ะ ลง
คือสายความตายอยู่
แต่นิดนึงอะแต่เอาใส่ซองขุ่นก็ไม่น่าเห็น
ทอมทอมไปสุรัตน์ไหน
ถ้าแบบนี้มาผมว่าผมก็กลับ
คุณไหม
เคาน์เตอร์บ้านหนึ่งทำอะไรครับ
บวกหกพัน
เฮ้ย
แต่ไม่ดี
แล้วก็ skill อิมพีเรียลดอเตอร์โซบลา
ปีสองพัน
บวกให้ยูหนึ่งใน
บุกตัวไหน
ตัวเอง
อ่าฮะ
ตัวเองนะ
เดี๋ยวเราจะขอเช็ค
อืมเก้าพันอ่ะหมื่นเจ็ดใช่
promo pack
อือฮึ
หมื่นแปด
นะฮะ
ไม่ป้องกันครับ
มีหนึ่งลูกหรือเปล่า
ปังไม่มี
เปิดเช็ค second check โอ้
ไม่มีเลย
เฮ้ยไม่กด
ทำเลย
ไม่กดนะ
ไรเช็ค critical trigger ครับ
ทำได้แล้ว
เผื่อไว้ไง
โอ้โห
เก้า
มันดีจัดเลย จังหวะนี้
ห้ายี่สิบสาม
ยี่สามสิบ
ห้าเป็น
เฮ้ยเนี่ยครับ
เก้าบวกหมื่นห้า
นี่เอาเอาเอา
สาม
สอง
แบบนี้ให้เขาดูแล้วก็แบบ
สี่
สองสี่นะ
อะไรคุณมิก
อ๋อสามสี่
ผมรู้ว่าคุณอยากจะลอง
ห้าพัน
deck ใจจะขาดแล้ว
กลายเป็น
เดี๋ยวผมให้คุณสู้
ซ้ายขวาองครักษ์ก็คงไม่
เขาเซียนฮะ
เดี๋ยว
ไรผู้
ไม่
เฮ้ย
อะไรนะ
บริหาร
กลายเป็นไอ้
ครับผม
คางงีชนคางงีแล้วยังวะ
นั่น
CEO อามาเทียสึ
ยัง
อ่าแล้วก็แล้วก็กลายเป็น
ไอ้เต๋าคางงีชนคางงียัง
ฮะ
ยัง
ยัง
ก็โอเคแล้ว
อ่า
ไม่นอกนอกจากรอยัลเราไม่มีไม่มีอะไรลงเลย
ที่ชนกันทีที่เป็นแบบไอ้แบบนี้
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
ได้
อ่า counter blast หนึ่งเฮ้ย skill อาม่า
จั่วก่อน
ร้อยถูก
แล้วก็ skill ของอาม่า
ก็ดีก็ดีไปแล้ว
top deck
ไว้บนสุด
นี
แล้วก็บ่วกห้าพัน skill ตัวเอง
ไม่มีการดู
ของอาม่าเนี่ยไม่ว่าจะดูกี่ครั้ง
ถ้าพังนี่คือ
เออ
เฮ้ย
มันก็จะบวกแค่ห้าพัน
พรีเมียมเล่นกับโกเมกัส
อ๋อ
อ่า
ก็คือต่อให้มีตัวเช็คใบอื่นก็จะไม่บวกเพิ่มนะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ อย่าไปเล่นผิดนะ
ไม่ของพรีเมียมมันเล่นกับโกเมกัสไอตัวชิคก็ไปตลอดเวลาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คุณดิวคุณทำอะไรทำไมคุณทำสะสะทุนแล้วคุณไปไปไป
ชัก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 
dislike เอ้ยไป
ยึดไรแล้ว
report เฟซบุ๊กพิสิทธิ์
โอเค
สีสุกใส
อ๋อไม่ใช่
ใช่ครับนี่คือก่อน
หมื่นเจ็ดครับ
มีไว้บนหนึ่งที
ตีแวน
มีบอกหกครึ่งเข้าไปเนาะ
ตอนแรกมันก็เป็น friendly match แหละ พี่ต้นใส่สตั๊ดเหล็กลงมาทำไมอ่ะปล่อย
มันไม่น่าใช้เฟรลี่แบตแล้ว
คิพลังข้างครับ second check
ครับ
อืม
หกครึ่งจะขอ
อุ๊ย
คริออแวนครับ
หมื่นแปดตีข้างครับ
อ่าฮะ
อ่าทำไมต้องทอม ทอมเขาผิดอะไร เขาแค่ไป
ฮะ นายหยิบใบนั้นขึ้นมา
ปลาทิ้งอ่ะ
อะไรอะไรใบเขียวๆนายจะปลาเขียวๆเลยเหรอ่ะคุณรักไซเลนทอมขนาดนั้นเลยเหรอ
ปลา เพื่อทอม
เฮ้ยไซไซเลนทอมแบบภาคนี้กับภาคเก่า อันไหนมันภาษีดีกว่า
ภาคเก่า
ภาคภาค
ข้าง
ไอ้ยภาคใหม่
ภาคภาคใหม่ดีกว่า
นี้ข้างนี้
ภาคนี้ภาษีดีกว่า
อย่างน้อยก็มีบวกพาวแล้วกันนะ
อืม เพราะว่าถ้าไปเล่นพรีเมียมอ่ะ
แต่
มันคือการป้องกันแบบสมบูรณ์แบบเลย มันมันตีป้องกันไม่ได้เลย
ไม่ อ่า
เชี่ยเกิน
อ่ะตีครับ
ต้องปาโปรเทคอืม
สิบเจ็ดอ่าต้องฟาโปรเทคอย่างเดียว
มาขายเดียวเหรอ่ะ
รีเลีย
ก็บอกแล้วมัน
ใช่
อ้าวคุณดิว
ก็ ถ้าเล่นกับพีตัวพิมพ์
คุณเจอกับตัวแล้วคุณจะไปชินอีก
จำไม่ได้ไงลืมหมดแล้วไง
งั้นต้องทำให้จำได้แล้วแหละอย่างเงี้ย
ลืมไปหมดแล้วไงไม่จำหรอกไปหมดแล้ว
อ่า อืมก็เถอะ
ไม่แย่ไม่จำหรอก
อุ้ย
ไรเดอะ Vanguard
เอออสนี่
อิมพีเรียลแบทเทิลโปรเทคสกิล
อ่า
เปิดท็อปเด็กสองใบ
นี่ไง
ฟรีดิ
อ่า ไว้บนนะครับ
บวกหมื่นห้าบวกคริตอนไลท์ทับเกรดสาม
นี่ break ride เมื่อก่อนว่าไงนะ break ride คือเสร็จสาม sub ใช่ไหม
หมื่นอ่า
ไออันนี้ทับเกรดสาม
อ่า
โอ้โห
สกิลทอมบวกหกพัน
อืม
ขออีกทีบวกหกพันให้ทอม
วะซ้ำได้ไหม
อืมคนละสกิล
อืมได้ครับ
อืม
โอเคโอ้
เหลือกูใช้เยอะไปไหมอ่ะ
อุ้ย
เทิร์นแล้ว
เยอะไป
หมื่นเจ็ดแวน
นี่
ห้าม normal unit
นี่ห้าม PG ใช่ไหม ก็คือเกรดศูนย์
ก็ถ้าก็ก็ถ้าพีจีเป็น normal
บอกเลยว่ากาดได้แต่
ต้องเกรดศูนย์
trigger unit จบ
เช็ค
อ๋อ ไม่ไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็พีก็ใช้
ไม่ไม่เจอ
protect guard ได้
อ่า
ใช่ไหม
สอง
โปรเทค
เออมันต้องบอกแล้วน้อง
เจ็ดสองวิ โปรเทคไม่มีเกรด ไม่ใช่ยูนิตด้วย
เออใช่ ใช่
โปรเทคครับ
นี่ไง protect three
นี่อ่ะ วีไดฮิวเผาข้าง
โอ้ได้ฮิวด้วย
second check เกโต
ทอม
มีเขาให้จ่ายเยอะเกิน
เกโตคิติคอลทิกเกอร์ยังยังยัง
เกรงใจบ้างเลย
เกโตทอม อันนี้สิบสอง
เกรงใจไอ้สัตว์ไม่เยอะไม่ได้
สิบสองยี่สิบสอง
สัปดาห์นี้มันแวนเยอะจัดเลย
ยี่สิบสองสามหนึ่ง
สัปดาห์ที่แล้วนี่แวนอย่างเดียวเลยผลตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แวน
สามหนึ่งบวกหกพันสามเก้า
สามเก้า
เด็กเด็กในช่องพี่มันเป็น
จ๋าจ้ะ
perfect ครับ
เป็นเด็กบัดดี้
คิวอะ
จ๋าจ้ะ
อะส่วนใหญ่
โคตรน้อยเลย
มันจะเยอะ
แวนผมลงไปห้าสิบห้าวิวอะ
เออ อ่า คุณพอจะเข้าใจ Weapon Link ไหมครับ คุณครับ
ถูกต้องครับ
เข้าใจ Weapon Link ไหม
เว เวพอนลิงกับเพิร์ชอ่าว่ามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยขอความรู้หน่อย
โอเค stand and draw
รู้สึกว่าไม่เข้าใจคุณคุณดิวคุณเข้าใจไหม
เราทำทอกทอกกันตรงนี้เลยเหรอ
เครื่องให้เหรอ
แสงไม่มีด้วยนะ
ว่าอะไร
โอเคมึงไปไกลไป
จ๋าจ้ะ
ลืมชื่อตัวเองด้วยดิ
Protect
กูไม่เคยเล่นไหนสัตว์ไอ้เหี้ยมันจะรู้ไหม
จ๋าจ้ะ
skill ครับ
เนี่ย
กดบัฟไปแล้ว
คุณต้องรู้อยู่แล้วแหละ คุณจะเล่นอยู่นี่คุณหาได้ยังไงใบนั้นอ่ะ
ดูสองใบบน
ไอ้บูไรเหรอ
เดี๋ยวจะหาให้
วิ่งเลย
ได้ยังไงครบยัง
ได้แล้วได้แล้ว ชุดว่ายน้ำอะครับ
โอเค
ใบที่ใบที่เป็นสลิปคือว่ายน้ำอะครับเอาไว้เอาไว้ทับเด็ก
ไม่เห็น เห็นมีคน
กูนี่แหละ
มาถามพี่ไง
โอ้ยโน
พี่ก็ไปถามไอ้มิกเพราะว่าพี่ขายให้มิกไปตอนนั้น
ไม่อะไรวะ
ไอ้
เลื่อน
ช่างมันเถอะมันเป็นความลับทางการค้า
call skill ครับ ดู top deck
พอทางเด็กหรือยังครับ
ไว้บน
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าชัดเจนชัดเจน
เฮ้ย
ชัดเจน
skill ครับ
stand trigger
สแตนทิกเกอร์
ถอด
บ้านะ
มันไม่ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ไม่มี
ไม่ภาควีภาควีมันไม่มี
อาจจะโผล่แบบ
จั่ว
พรีเมียมมาก็ได้
โอเวอร์เดส โอโอเวอร์เดทของเทา
แปลว่าเสื้อเดทชุดเดทยาวๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่มันใส่ไม่ค่อยได้
ถอดโซ่หนึ่ง
โอเวอร์เดโอเวอร์โอเวอร์เยอะเกินเยอะเกินโอเวอร์เดรส
อ๋อเอาเอาเออเออเออ
บวกให้เซเลนทอมหกพันครับ
ผมเห็นคุณดิวดีใจอยากกับตัวเองบัดฉิมเนี่ย
จ๋าจ้ะ ปัดจิ๋ม
กูไม่ดีใจเลยของฟรีอะ
คุณคุณใจเย็นๆช่องช่อง
ก็ควรก็ก็ควรดีใจไหมของฟรีอ่ะ
อ่ะ
ก็ปัดชิมไง
ก็เบลนี่ฟรีอ่ะ
สองหมื่นเจ็ดบวก
รอยันรอ
ทะเลฟรีด้วย
กับสิบเอ็ด
ยันของพี่
อ่า
ไอติมฟรีด้วย
เริ่มรอยเยอะ
น้ำฟรีด้วย
ไรเช็ค
เริ่มรอยยันเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย
สกิลครับ
อ่า
อ่ะได้กอง
จวนหนึ่ง
ตัวหนึ่งของตัวไหน
จะเริ่มรอยยันไม่น่าเล่นจริง
ของ มันต้องอ๋อเออนะได้
เซคันด์เช็ค
เออมันไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่ไง
ไม่ไม่กดสกิล
อ่ะเดี๋ยวเอาไปใช้จริงๆแล้วจริงแล้ว
อ่า
คือที่อะไร
อันนี้
พี่
สิบเจ็ดครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันตี Vanguard
คำมีเดี๋ยวมีน้องน้องถามไอ้ protect เนี่ยถ้าใช้ไปแล้ว
รอพาแวน
ถ้าใช้ไปแล้วใช่ไหมมันจะกลับไปใช่ไหม
อ่าถ้าทันทีทันทีที่ออกจากมือกับการเดียนอะจะจะกลับไปที่เดิม
อืม
ลงลงหลุมเข้าไป
ตีข้างครับ
ยังจะเอาอีกนะ
ผ่านเทิร์น
เข้าเธอ
ไม่เป็นไรต่อไม่อยู่นั่นเนี่ยไปเลย
ทำไมนะโย
ได้อยู่นะ ได้
โอเวอร์เกอร์
ดิวนี่ถ้าคนเยอะกว่านี้ใช่ไหมดิว
สกิลเมื่อลงมามา
โต๊ะชุดนั้นอะ โต๊ะชุดนั้นเนี่ยจะมีคำว่าติดกับตรงนี้
หนึ่งบาส จัวหนึ่ง
โต๊ะยาว
ได้เลย
จากเดิน
ถ้าคนมันเยอะ
เปิดท็อปเด็กเอาไปท็อป
มันยกเลิกไม่ตาย
ใช่
เรื่องเลือกการ์ด
ไม่ไกลหรอกคราวที่แล้วก็ยกมัน
อ่าเอาไปท็อป
เอ่อใช้งานการ์ดได้โอเค
นี่ก็ไม่ไกล
ไม่ตายไม่ตายก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เขาก็บอกไม่ได้
ลง ถ้าเรามีสาม
ไม่ตายก็เรียกได้
ยอ
แดมขึ้นไป เอาตัวเองยัดโซ
ถ้าเป็นการใช้งานได้
ไงแดมหนึ่ง
อะอะไรอะไรโอเลโซนะ
อืม แรงอะไรก็ว่าไป
ตื่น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 
คุณจะเอาเพลงผมมาพูดเล่นแบบนั้น ใช่ใช่
ใช่
ได้เดี๋ยวพี่เป็นจอมมาอะไรอีกนิดนึงผมไปถล่มคนก่อน
อยาก
หนึ่งบาทหกพันอาม่าดูไปรอบเดียวเองเว้ย
เฮ้ย ดิว
ชักว่าว
เฮ้ยเท่
ไม่เขาเล่นคุณเนี่ยอะไรของคุณ
อยากอยากอยากเล่นมากกว่าอยากเล่นอยากเล่นจริงนะผมจะสองนะ
เด็กเล่นว่าว
เด็กชักว่าว
เล่นเล่นครับเล่น
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดแวน ห้าม normal unit ขอโปรเด็กหนะครับ
เด็กเล่น
ขอโปรเทคหน่อยครับ
อินเตอร์เซป
นี่ไง
หมื่นเจ็ดแวน
จะใช้รัวเลย
อยู่ที่ใครจะเอาทำไม
ยาว ได้เยอะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่กับพี่นัทกำลังจะทำ collabo กัน เพราะว่าพี่นัทก็กำลังเริ่มเริ่มช่องใหม่ใช่ไหมแล้วแกก็จะแบบเล่นกีตาร์ไง
ทำไมอะ ทำไมอะ เก้าคูณห้าอันนี้ตี
สองเจ็ดได้เดียว
กูเหลือสามเหลือหนึ่งตีไอ้ตัวนี้ตี
ได้เดียว ผมเรียงไว้ท็อปด้วยกันนะ
ไปให้เอาไป
อ่ะ ได้เดียว
อ่า
ไปแล้วก่อน
ยิวพาวข้างเอ้ยพาวแวนดิ
อ่า
ยิวหนึ่ง
นี่ว่า
ปุ๊บ สกิล
เช็ค
ก็
จะกองตัวหนึ่ง
เอามา
ทีแล้วนะหกแล้วเหรอ
ห้าห้า
ห้าโอเค
เอาตัวแรกเลย
ตกใจ
นี่ว่าถ้าถ้าพูดอยู่
อ่า
ตัวที่
มือสองสาม
มันคือไม่ใช้อะไรคือแจ็ค
โปรเทคครับ
จ๋าจ้ะ
เออว่าไม่มีโอเธอนี่
โปรเทครี
ผ่านเลย
เอ้ยอีอีอีเล่า
ยากเลย เจอโอราเคิลเหมือนกันก็
ไปดัน
ผมเริ่มก่อนใช่ไหม
ลำบากเหมือนกันเขาคอนสอง
ใช่มันมันเหมือนกับว่าต้องวัดมือด้วยนะ
โปรเทคครับ
จ้าจ้า
ชัวร์
รู้แล้วจ้ากดไหม
เคาน์เตอร์บ้านหนึ่งดูสองใบบน
อันนี้ skill เมื่อลงใช่ไหม
ไม่ ใช่
ใช่ครับ
ต้องถ้าเกิดว่า call rear ไปตัวหนึ่งเท่ากับกดกดนะ ใช่ไหมถูกไหมเออ ตามตามตามกฎกติกาการแข่งขัน
ใช่แล้วก็แล้วแล้วภูมิทัตเทอร์ก็ออกไปสี่ใบแล้วด้วยของเรา
มันต้องแบบนั้น ใช่
แปลว่าเขาจะไม่ได้ใช้คอมโบน่าเกลียดแน่นอน
ว้ายเทหมดแล้ว เย้
บ้าเขาอาจจะทำได้ก็ได้เขาอาจจะเอากวางมา
เออทิ้งมือ อ่า
เดี๋ยว
ยังไงก็ดับเบิลบาร์
น่าเกลียดกว่าเดิม
เพราะว่าเขามีเกรดสามอยู่ใน soul บรร
การ์ดก็
สกิลครับดูท็อป
ลัยเลย
ใช่ใช่
ไว้ล่าง
อ่าเจริญพรเจริญพวง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นใช่ของโบน เพราะกูไม่เคยเจอ
สกิลครับ
ของของกวางใช่ไหม
แล้วถ้ามีเนี่ยพี่กู
อ่าใช้
ถอด
กวาง
ไม่ได้นะ
เอเดเวของกวาง
เดี๋ยวหลัง
อ่า
ใช่นะ
ใช้เรียได้ด้วย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
การ์ดจากโลมาไม่ได้
ใช้เลียได้
ทำไมวะอ๋อ
เนี่ยพี่ดูพี่นัทใช้แต่ว่ารอดมา
เปิด top deck เจ็ดใบ เอาคริไม่เกินสองใบมาวาง
เปิดเจ็ดใบ
top สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะฮะ
นี่
เอาคริไม่เกินสองใบ
ทิ้งรถทิ้งมือทำอะไรนะ
เอาเอา trigger ใช่ไหม
ที่เห็น
ใช่ครับ
โชว์
ไม่ไม่คริ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยเหรอ
อืมได้แค่คริ
บังคับขี้เลย
อ๋อ
โชว์คริไม่เกินสองใบมีใบเดียว ที่เหลือไปไหนวะ
ที่เหลือไว้ใต้กอง
ที่เหลือได้กอง ใช่ใช่ถูกต้อง แล้วบวกหมื่นหก unit ใช่ไหม
อ่า unit หกตัวบวกหมื่น
จังหวะร้อย
ที่เหลือไว้ได้กองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ครีนั่นมันโปกไปทำเด็ก
เอ่อ
อ่า
ไว้ท็อป
ไม่ใส่
ใช้ใช้โปโร่ไหม
อืม
ถอดโซ่หนึ่ง
อะไรอ่ะทำอะไรนี่อะไร
บวกให้กวางหกพัน
เชื่อตลกมากไหมฮะถามจริงเชื่อ
ตลก
กวางเดี๋ยวหลัง
ตลกมากไหมจังหวะลอย
ตลกตลก
จังหวะลอยอีกแล้ว
จังหวะลอย
สองหมื่นเจ็ดบวกหมื่นสามหมื่นเจ็ด
เอาไปก่อน
คือเกิดที่โคตรซื่อ
บวกกับหมื่นห้า
การันตีหนึ่งที
หกหมื่นสองสามหมื่นเจ็ดสี่อ่า
ช่างมันเถอะ
อืม
หกหมื่นสอง
ช่างมันเถอะ
มึงจะ
ช่างมันเถอะ
มัน
ทำไมวะเอ้ย
ช่างมันเถอะ
มันก็ออก
คิดทำไมวะถ้ามึงมีมึงคิดทำไม
บวกข้างครับ second check
โอ้โอ้
โอ้โอ้
สองลูก
ให้ข้างหมดเลย
โอ้
ข้างได้หมดเลย
มันอยู่คล้ายๆกับไอตัวละครตัวนึงนะที่อยู่ในไมฮีโร่
อันนี้สิบเก้ากับสิบแปดสามเจ็ดครับ
ทีเดียว
อ่าคีเดียว
ของอาคิริโตะ
เอาแมน
อันนี้สองหมื่นสองสามหมื่นสองสี่หมื่นสองอ่าโอ
ช่างมันเถอะ
เนี่ย
เคผ่าน turn ครับ
มึงก็ใช้ไปเถอะไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้พลังอยู่แล้วมึงมีอ่ะเออมึงเสียเวลาเขาไหมอ่ะ
วัด deck เอากับวัดวัดมืออะวัด deck เอาวัดมือแต่
เออก็คือเหรออ๋อสามเหรอ
มือผมมือหมดแล้ว
ดูถ้าต้นมันจะเสียเปรียบกับไซเลนทอมเปล่าวะ
ใช่
อ่านั่น
ใช่ไหม
ใช่
บางทีเราก็อยากอัดแวนให้ตายแต่ว่าเลียเราก็ต้องเสียตัวมาเคลียร์มันไม่คุ้มอะ
ไม่มีเออหรือมีวะ
โซหมดแล้วด้วยไอ้เหี้ยงานงอก
ผมมา
ไอเต๋ามีเป็นปักเลยแต่กวางมึงลงดอกไปแล้วกูใส่ใบเดียว
ใช่ ใช่ แล้วคุณก็ใส่ใบเดียวอ่ะโอ้
แต่กูได้ใช้ทุกตาไง
ผมไม่ได้ใช้ไง
ผมคือคนที่ถูกเลือกโดยกวางเหลียวหลัง มันก็เหมือนคุณที่ถูกดำดีเหลียวหลัง
อืม
หมื่นเจ็ดไป
นี่นะคือปัญหา
นั่นแหละปัญหา
สองพันเจ็ดครับ
หมื่นสองแวน
สองได
เอาจริงนะ
นี่ไงไซเลนทอมไอ้เชี่ยอืม
ต่อข้าง เนี่ย แล้วเกรดไม่ถึงสองเลย
นี่ไงจบไม่ต้องคิดไป
นั่นแหละค่ะ
เขาก็เอาเหมือนคุณอ่ะวันหลังล่อให้มันบวกเลขก่อนก็ได้
<laughs>
เชี่ย
เพื่อความกำหมัดอะนะ
เจ็บจัดเลยจ่วยแบบนี้
เอ้า
ทำได้แค่เนี้ย
นี่ไง ไรกวาง
ทำได้เพียง
ไอ ถอดโซ่หนึ่ง
ฟิง
จ้าจ้า
บวก
บวกให้ตัวเองหกพัน
อ่าฮะ
อ่า
คุย
ตีก่อนครับสิบเจ็ด
เมื่อกี้ ตามเมื่อกี้เต่าไม่ได้ไม่ได้ไลท์ใหม่ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไร
ใช่
โอเค แสดงว่า
ไม่ได้ไร
ไม่มีโปรเทค
เต่าไม่มี protect ตี
สิบแปดบวกห้า
ยี่สามไปเลย
สองหมื่นสาม
ไปฟิง
มีเกตแล้ว
สองได้อ่า
ตอนนี้
แล้วก็
สองได้เหรอวะ อันนี้ อันนี้สามสองยี่สามหนึ่งได้เดียวตอนนี้เออเท่าไหร่วันนี้
อันนั้นยี่สิบสาม
เออ
เออได้เดียวตอนนี้
หนึ่งได้ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เดียว
ทำไม่ได้นี่หว่า
อ่า แป๊บนึงนะ
ก็ก็
มี
เช็คเซคัน
โอ้ครีหนึ่งลูกพวกนี้มันสุดยอด
พลังข้างครับ
trigger ออกกันทุก turn
สองหมื่นสองสามหมื่นครับสองคิวที่ข้อ
สามหมื่นสามสอง
อ่า
ผ่านเทิร์น
ชิบหายแล้วงอก
การการเยอะ
เข้าเทิร์น
งอก งอก
ผมยังงอก
ยังครับ ยังยังไหลลื่นอยู่ สมแล้วที่ลบ ROV ไปแล้ว
ลง เทคมาลงช่างมัน
กูไม่อยากได้ protect ขึ้นมืองั้นเหรอ
ลงทับ เทคเดิม
skill โอ้คล้ายๆโอเดสไหม
อืมหมื่นเจ็ด
ต้องการให้ไอเดียต้องการให้ดำดี
สองเจ็ด
เอ้ยไม่ใช่ ให้คุณดิว
ได้เลยฉันเป็นน้ำดีก็ได้
อ่า อันนี้ สามหมื่นพอดี ดูไปสองครั้งสามหมื่น
ว่าไงเต๋าจำดีเองอ่ะ สวัสดี
สองได้ครับ
โอไฮโอ
สองได้เหรอ
วัดไหม
อ่าอันนั้นสองสอง
มันสองหมื่น
อันนี้ของผมสามหมื่นได้เดียว
ได้หนึ่งไหม ได้เดียวเลยนะเนี่ย
เดียวไปดำบี
ไอเต่าแปะบนด้วยเมื่อกี้
อ่า พี่เสร็จมาก็ได้เดียวเท่าเดิมขอหมื่นหนึ่งนะ
อ่าสองได้
สี่ไหมสองได้ draw เอาทอม
เรียกคุณคุณลืมเบอร์กู
โอ้ยเหี้ย
เออออทอม
โมเกิน
ออทอม
โม
เท่าไหร่
ลืมเออมือตามไม่ได้
ตีสิบเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด
ควินเต็ดวอล
สาม สามเจ็ดสองพิ
ใบเดียวแค่นี้
ห้ามน้องอยู่นี่
ฮิวทิกเกอร์
หุย
ไอ้ขอฮิวอีก
ไฟนอลฮิว
ขออีกฮิวขออีกฮิว
เฮียหิวลาดหิวอ่ะ ขออีกที
ไฟนอล
โอ้ย ไม่ได้เยอะ โอเค จบแล้ว
โอเคน่าจะ
โอเคโอเคเรียบร้อยนะ เป็นคุณเต๋าชนะไปนะ จริง ๆ มันก็อยู่ที่มือใช่ไหม ถ้าของเหมือนกัน อยู่ที่มือแล้วก็การวางบอร์ด เทคนิคนิดหน่อยนะ หลักๆก็ประมาณนี้ โอเค ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เทคนิคที่ว่าคือการโกงทอม
ให้ช่องไอเคปได้เลยครับผม สวัสดีคร
เอาจัริงๆแล้วผมไม่ห่วง
บ
เกียร์เกียร์
ไงไอ้